สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะงวดประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะฟังคำเตือนกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่หนึ่งกันนะคะ พี่ๆจ๋าว่ามากี่คู่นะคะอ่ะหรือว่าแอดพาหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าอ่ะดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางตัวใหม่นะคะ อ่ะสำหรับของวันที่หนึ่งแอดให้เด่นที่ศูนย์กับห้าไป เด่นที่ศูนย์กับห้านะคะ ในรอบเฉพาะกิจออกศูนย์ สอง ศูนย์นะคะ ล่างหนึ่ง สอง อ่าเด่นที่ศูนย์แอดมานะคะ พี่ๆจ๋าตารางเราก็มาเช่นกันนะคะสำหรับสองศูนย์ อ่ะแอดมีศูนย์สองนะคะแอดมีศูนย์สองมาในตัวกลับ ส่วนล่างหนึ่งสองแอดหลุดไปนะคะ แล้วก็ในรอบพิเศษนะคะสองแปดสี่นะคะ พี่ๆจ๋าแปดสี่สี่แปดแอดหลุดไปนะคะ แต่ว่าตารางเรามาสามตัวนะคะสำหรับในรอบพิเศษเนาะสองแปดสี่ ล่างสามแปด สามแปดก็มาในตารางเช่นกันนะคะ แล้วก็แอดเน้นไปที่แปดสามเนาะมาในชุดกันนะคะ ในรอบพิเศษนี้มาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับในตารางของเรา ในรอบปกตินะคะเก้าสองหนึ่งนะคะ ล่างเจ็ดสองแอดมีสองเจ็ดเด้อพี่ๆจ๋ามาในตัวกลับ แต่ว่าบนแอดหลุดเนาะอ่าแอดหลุดไปนะคะ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะแปดห้าห้า ห้าห้ามาตัวเด่นของเราเลยนะคะพี่ๆจ๋า แปดห้าห้าเสียดายเนาะสามตัวในกลุ่มแอดให้ไปที่อ่า ไม่แน่ใจว่าห้าห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าห้านี่แหละพี่ๆจ๋าดูเสียดายมากๆเลยเกือบมาสามตัวอีกนะคะส่วนล่างนะคะหกสี่ หกสี่แอดหลุดไปเนาะวันนี้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อพี่ๆจ๋าทั้งเจาะแล้วก็ อ่าตัวจับคู่นะคะแตกสี่นอยนะคะตัวที่แอดจับคู่ก็มาสี่คู่เลยนะคะเท่ากับแตกสี่นอยเนาะวันนี้นะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้ออ่ะตารางเรามาทุกตัวเลยนะคะ ชมคลิปแอดก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อแต่ถ้าอ่ายาวเกินไปนะคะอ่า ถ้ามีการอ่าโฆษณายาวก็ข้ามได้เนาะถ้าสั้นๆก็แอดก็ฝากรบกวนนะคะพี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันที่สองเลยแล้วกันนะคะสำหรับในสูตรนี้ อ่าแอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะแอดแจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะงงเนาะว่าดูอีกสูตรหนึ่งแล้วพอมาสรุปเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะแอดลงสองสูตรเด้ออ่ะเดี๋ยวเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ วันที่สองพรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะขอให้เด้งบนล่างอีกนะพี่ๆจ๋าในรอบนี้ แต่ว่าแอดคำนวณเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอคัดอีกทีหนึ่งนะคะฮานอยสูตรมัดรวมตัวหนังสือก็แปลเด้อพี่น้องจ๋าสูตรมัดรวมนะคะ อันนี้เด่นเนาะฟังคำเตือนกันแล้วก็มาดูนะคะสำหรับตัวที่แอดจับคู่ให้ก่อนอื่นเลยมาดูตารางกันเด่นกันก่อนนะคะสำหรับตารางตัวเด่นแอดก็จะมีสี่เด้อพี่ๆจ๋าแปด หกหรือเก้านะคะหนึ่ง ห้า สองอ่าเด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่แปดเด่นที่แปดกับสี่ไม่แน่นะคะแปดสี่สี่แปดอาจจะมาอีกอาจจะมาคู่กันนะคะอ่าถ้าใครชอบก็สามารถตามตัวเดิมได้เนาะแต่วันนี้ตัวที่แอดจับคู่หรือคัดจากหลายๆสูตรมาเป็นสูตรนี้ให้พี่ๆอ่าไม่มีนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครชอบก็จับคู่กันได้นะคะเดี๋ยวในกลุ่มแอดก็จะไปคัดให้อีกทีนึงนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะตัวที่แอดจับคู่ก็จะมีแปดศูนย์นะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้านะคะสำหรับสี่นะคะสำหรับสี่สำหรับสี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้างสำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดก็จะมีอ่ะสองเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะสองสาม สองห้า เด้อพี่ๆจ๋า เบิ้ลวันนี้แอดมีเบิ้ลมาคู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนให้อ่าสำหรับสายเบิ้ลเนาะอ่าแอดก็จะไม่ได้ค่อยให้เบิ้ลเท่าไหร่นะคะ นานๆทีจะมีเพิ่มมานะคะสำหรับเบิ้ลอ่ามาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในรอบนี้นะคะ ถ้าแนวทางหลายตัว พี่พี เอฟ ซี ไม่ต้องตามแอดทุกตัวเด้ออ่านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูหรือว่าจับใหม่ในตารางก็ได้นะคะอ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลักแปดนะคะแอดเน้นไปที่แปดศูนย์ แปดห้า สี่หนึ่ง สี่สองนะคะ ชุดกันชุดกันแอดเน้นไปที่สองเก้า แล้วก็หนึ่งเจ็ด อ่ะสายเบิ้ลอย่าลืมนะคะเจ็ดเจ็ด ก็จะเท่ากับก็จะมี สี่สี่ เจ็ดเจ็ด แปดแปด นะคะสำหรับสายเบิ้ลอ่ะมาเดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับแนวทางนะคะสองเก้าอย่าลืมกลับหัวเป็นสองหกเด้อพี่ๆจ๋าไผบ่มักสองเก้าก็เป็นสองหกเนาะค่ะเนาะ มา จะได้เห็นใกล้ๆชัดๆแอดก็พยายามเขียนตัวใหญ่ให้แล้วเด้อ อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะพี่ๆจ๋าชอบคอยตามเนาะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ